สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีมูงเพื่อเมื่อสุสุคนเนาะมัพบมาพพอแกเมตัวเซตเมื่อนี่กกอยู่ป่านะพี่น้องก็มาทางป่าคือเกาเนาะเพราะว่าเขากับบริมาป่ากัเป็นทิศแลไรเนาะเป็นสองสามทิศแหละมาเมื่อนี่แปลกตาพี่น้องมาเบื่อเนี้นี่ของคนอื่นบิ่งเนี่ยเป็นนั้นว่าแปลนเมื่อไรเนาะของเจ้าของแงเบิ่อนี่พอดี เพราะว่าพอดีนคนข้างๆนี่เพิ่นจุดเนาะของข้ากับใหม่ไปน้าของเจ้าของยังไม่ได้ไปทั้งใดเนาะยังคกยังเป็นป้าอยู่ไงแต่ของคนอื่นน่ะแปลงเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเขาเจ้ามาทุกมือเนาะแล้วก็จ้างนำ้ำเขาไม่ได้จ้างเขามาทางเองแล้วก็ไม่ได้คอยมาทุกมือเบาไจเพิ่นจะยากเนี่ยเพิ่นเนาะเมือ่อกี้พี่มาสืบต่อทางคือเก่าน้องพี่น้อง ของเฮายังเป็นปลาอันนี้กระบ,บอนที่เฮาถางกระบอไส้ตอนนั้นเนาะพอดีอันวาหน้าขาเจ้าจุแล้วมันมาใหม่หน้าเฮาพอบของขาเจ้าจนจูดงามแล้วมึงน,น,นี่เป็นไห้เป็นยังมาแล้วเป็นห,หัวเหี่ยมห้อยหน้าเฮายังเป็นปลาอยู่ยังบ่ได้ไปก็สิได้เนาะอ่าเดี๋ยวมื้อน,นี้เฮาก็สิดได้มาทางต่อมื้อนี้ก มื่อนี้บอไซพิ่นก้บงได้ไปเวียกแน่เนาะกะ็ซวนกันมาทางปลาอยู่รถเขาไว้โฮมมันเหยียบน้ำซะแน่บอไซพิ่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีนี่กับมาปลา <c oughs> เลยออกไปหาไท่เวียกไท้งานทั้งหลาหม,มื่อนี้เออใส่หมวกจะ่ได้หมวกโบมี่บอไซหมวกเลยจะเม็นบวียกลืมนะ่ะบอไซก็ลืมเอาปุ้งให้ลูกชาย แล้วหายอยู่ในเมือวานนี่ป้าป้าไปทางให้คุณน้าขาเจ้าทางจนว่าเอ่อไม่ยังมันจนห่าว่เนาอะอว่จูดเลยมาบ้านี่จนว่าแปนเมื่อแถวนี้ แล้วพอแมนพี่น้องกินขาวน้ำกันเนาะแจ่วปลาแดกแจ่วมกพริกซป่ปลาแดกแล้วก็อันนี้เมนข้าวสกินกับแจ่วเนาะอันนี้คือก้ยอยบัวไซก้อยมะเซรานี่มา <c oughs> มากินข้วโอ้ข้าวติดมือแท้นี่ แซบบอเซบแต่ไ <One> ม <input> ่อร่อยเอาเฟรฟ้าไข่หมูแดงฮึ่มฮึ่มมงวันกับซาลาอันนี้แบบบวก้อยเนาะบัวไซพันมักแบบก้อยข้ามักแบบบวก้อยช่วงนี้ ช่วงนี้เน้นอาหารสูเพราะว่ายำอันว่าสุกไข่หมูแดงเงยไข่หมูแดงเนาะแล้วก็เลยมีแต่ว่าอาหารก็มีแต่ว่ามีแต่หมูแดงมีแต่ไข่หมูแดงก้อยไข่หมูแดงก็โมเเ่งเนาะพี่ก้อยไข่หมูแดงไข่หมูแดงซื้ิไข่หมูแดงหน่วยใหญ่ๆขาวสั่ว แจปาเดกของห้ามตัวนี้แจ้วบังพิกเสียปาเดกเนาะอันนี้เมนก้อยมามากินข้าวเที่ยงน้ำกันปลาที่หาวทางได้กหลายเติมเจ้าบม่ได้กินที่หาเรียนในท่าเอ้เยตั้งแต่ย้ำหน้าเนาะลืมมันได้กินอ้ยมกษะแล้ว เนียมันมันไรเนี่ยอะไรอ่ะฮอมันกับเชวาหูเนาะเปิดประเด็กออกมาใน,นมาเลยอืมเกิงขาปลาแซบกระดอ,อจ้มมังพุดกระแซบ ซิมเบอร์เงินก้อยไข่หมดแดงมาใส่พันก้อยมะซ้าวนี่กันซิมกับแซ่บแล้แล้วจ้ะ <c oughs> ตอนนี้ก็ค่อยคำย้ำแรงแล้วเนาะเฮากระเกียมซิเมื่อกันแล้วเนะพี่น้อง กาสิเมือ่อหาอาบน้าอาบในก็เนาะคำเลยเพื่อสิเมื่อหอดออกจากป่านี่กระโดนเติบนี่สำหรับการทางป่าของเ้าเมื่อนี้กะสิได้จุไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องกับฟังเบิ่งมืออื่นเนาะถาเบาไซเป็นวางเป็นมวเวียกไปข้างใดข้ากะสิได้มาทาง่อเนาะพี่น้องกะฝากติดตามกดไลค์กด็แช์เนาะกัเป็นกำลังใจมเมตต์เซนคือเกาเดอ้อ สำหรับวมนนี้ก็สบายดี